เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลวงตาบุญชื่นธุดงค์เท้าเปล่าถึงสระแก้ว โดยมีพุทธศาสนิกชนที่ศรัทธารอรับข้างทางยาวเป็นกิโล โดยหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒอายุ เจ็ดสิบสอง ปีพระปฏิบัติกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ออกเดินธุดงค์เท้าเปล่าตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงตอนนี้เป็นระยะทางนับ หนึ่งพัน กิโลเมตร ไม่รับปัจจัยและไม่รับสิ่งของรับเพียงน้ำเปล่าเท่านั้น โดยต่อมา เฟซบุ๊กไลฟ์ได้โพสต์ภาพหลวงตาบุญชื่นขณะธุดงค์ผ่านอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีผ่านอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วระยะทางประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตร หลวงตาบุญชื่นธุดงค์เท้าเปล่าไม่รับปัจจัยสิ่งของถึงสระแก้วแล้ว พุทธศาสนิกชนรอรับตลอดสองข้างทางทั้งนี้นายรุ่งเพชรพิมพ์อ่อนกำนันตำบลทับพริกอำเภออรัญญประเทศเปิดเผยว่าความคืบหน้าหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒอายุ เจ็ดสิบสอง ปีพระปฏิบัติกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นที่ออกเดินธุดงค์อีกครั้งหลังจากเมื่อครั้งก่อนได้เดินธุดงค์จากภาคเหนือไปภาคอีสานซึ่งหลวงตาบุญชื่นจะรับแต่น้ำเปล่าไม่รับปัจจัยและสิ่งของถึงตอนนี้เป็นระยะทางกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรทั้งนี้หลวงตาบุญชื่นได้ออกธุดงค์หลังวันออกพรรษาปีนี้ตรงกับวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มออกธุดงค์จากที่พักสงฆ์ถิ่นฐานบ้านเกิดขาไปออกจากจังหวัดนครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา ปราจีนบุรี ส่วนขากลับมาทางจังหวัดสระแก้ว บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ มุกดาหาร สกลนคร นครพนมหลวงตาบุญชื่นออกเดินธุดงค์เท้าเปล่ากว่าพันกิโลไม่รับปัจจัยสิ่งของโดยมีประชาชนที่ไปรับหลวงตาบุญชื่นได้โพสต์ภาพขณะที่หลวงตาธุดงค์ผ่านอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีไปอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วระยะทางประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตรระบุว่าวันนี้อีกหนึ่งวันจากตำบลทุ่งขนานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีถึงตำบลคลองหาดอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วระยะทางประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตรสมดังที่ตั้งใจร่วมเดินเท้าส่งหลวงตาจนสุดเขตจากอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วลูกขออนุโมทนาให้หลวงตาชื่นพบธรรมคำสอนตามที่หลวงตาตั้งใจขอบารมีหลวงตาจงปกป้องคุ้มภัยและให้ลูกหลานศาสนิกชนผู้ศรัทธาทุกท่านจงพบแต่ความสุขความเจริญขอขอบคุณพี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีตลอดเส้นทางด้วยด้านพระอาจารย์องค์อาทิตมโนเจ้าอาวาสวัดคลองสมบูรณ์ตำบลทับพริกอำเภออรัญญประเทศกล่าวว่าสำหรับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒวัดพระธาตุจำปาอำเภอพลสวรรค์จังหวัดนครพนมได้ธุดงค์เท้าเปล่าออกจากอำเภออรัญประเทศสมีพุทธศาสนิกชนรอรับตลอดสองข้างทางระยะ ยี่สิบ กิโลเมตรสองข้างทางมีประชาชนนับพันมารอต้อนรับหลวงตาบุญชื่นตลอดเส้นทางมีถวายน้ำหลวงตาบุญชื่นเอาผ้าเคาะหัวเพื่อเป็นสิริมงคลดังกล่าว